สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะฮะ จะเป็นกล้องของ MARCOOL นะครับจะเป็นรุ่น สี่สิบหกคูณสิบสี่ เอส เอฟ FFP เส้นเล็งขยายตามซูม ตัวนี้ระยะทำการก็เริ่มตั้งแต่ ห้า เมตร สองร้อยห้าสิบ เมตร ถึง สามร้อย เมตรโดยประมาณนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับนอกปรับ เซ็ตซีโร่ นะครับ ท่อ สามสิบ นะฮะ หน้าเลนส์นี่ สี่สิบสี่ นะครับ ตัวเลนส์ตานี่นะฮะกว้างอยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะฮะ ตรงนี้ปรับตะขยายก็เริ่มตั้งแต่ สี่ถึงสิบหก เท่า ตัวนี้เป็นตัวปรับหลาด้านข้างนะครับนะฮะเป็นตัวปรับหลาข้างปรับนอกนะครับ ตัววงล้อนี่นะฮะ นี่ ถ้าไม่ชอบใช้งานนะฮะถอดออกเลยนะฮะแต่ถ้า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 ยึดนะก็ ตัวเราจะติดก็ใช้ใช้ปากแก L ฮะยึดเขาจะมีน็อตนะฮะนี่ เนี่ยยึดให้มันแข็งแรงนะครับ นะฮะวงล้อแบบ หยดน้ำนะแล้วก็แท่งเหล็กนี่ฮะ อยู่เส้นเลนเขาหน้า ในเส้นเลนเขานะครับ เป็นแบบ ตัวเลขนะฮะ ขยายตามซูมนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวหลานี้นะฮะ ต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบ สิบห้าหลานะครับ สูงสุดปรับได้ถึงหกร้อยหลานะครับ นะครับไปจนถึง infinity นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวาปรับสูงต่ำ เวลาปรับก็ยกขึ้นนะท่านสมาชิก ตัวนี้เหมือนกัน นี่นะ ตัวนี้เป็นตัวปรับอัตราขยายนะครับ อัตราขยายก็เริ่มตั้งแต่สี่เท่า ไปถึง ที่หกเท่า ตัวนี้เป็นแท่งนะฮะแท่งปรับซูมนะฮะ นี่ถอดได้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเลนตานะฮะ เป็นตัวปรับความคมชัดนะครับท่านสมาชิกนะครับ ตัวนี้จะมีแนบสปริงนะตัวกล้องเนี่ยนะฮะ ตัวนี้เขาจะช่วยลดแรงกระแทกนะฮะ นะ แรงกระแทกนะฮะพวกปืนที่มีrecoilสูงๆนะครับ เป็นแนบสปริงนะฮะนะครับ สำหรับชุดของแถมนะครับท่านสมาชิกนะฮะ ตัวนี้เวลาปรับ เซ็ตซีโร่ นะครับนะฮะ เขาใช้ ชุดที่แถมในปากแกเนี่ยฮะคลายน็อตด้านบนออกนะครับท่านสมาชิกนะฮะ นะครับนี่ ปรับง่ายตั้งง่ายครับไม่ยุ่งยากเลยนะเวลาตั้งนะฮะ ตัวนี้ก็ยก นะแล้วก็ตั้งเลขศูนย์นะฮะ นี่ให้ตรงกับจุดนะ ขาวๆไหมฮะแล้วก็ล็อก เนี่ยล็อกเข้าไปนะครับ อย่าไปฝืนเกลียวนะฮะค่อยหมุนนะครับ เนี่ยตัวนี้เหมือนกันนะฮะปรับเหมือนกัน นี่ก็ปรับเหมือนกันนะ นะครับ แล้วก็จะมี วงล้อนะฮะนี่ วงล้อเราติดมุมไหนก็ได้นะ ที่เราชอบนะ เนี่ยปรับได้แล้วก็ยึด ยึดหน่อยนะฮะมีปากแกมีน็อตสองตัวให้ยึดนะครับ ปากแก L นะฮะหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ท่อบังแสงหนึ่งตัวนะฮะแถมให้นะครับ แล้วก็ฝาฝากระดกนะ เปิดปิดด้านหลังหนึ่งคู่นะครับ ขามาคูนะฮะ หนึ่งคู่นะฮะเป็นขาแท้นะ หนึ่งคู่นะครับนะฮะ มีขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลแจ้งมานะครับทางร้านจัดให้ แล้วก็จะมีปากแกนะครับ สำหรับปรับ เซ็ตซีโร่ ผ้านะฮะหนึ่งผืนนะครับ คู่มือนะครับพร้อมใบรับประกันสินค้านะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับ น้ำมันชโลมปืนหนึ่งกระปุกนะฮะนะครับ ตัวนี้ก็ประโยชน์คือป้องกันสนิมนะครับ ช่วยในการหล่อลื่นแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์นะครับ ใช้ได้ทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับแถมให้นะครับนะครับ สำหรับสินค้านะครับท่านสมาชิกนะครับถ้ามีปัญหาภายในหนึ่งเดือนนะครับทางร้านเคมนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับนะครับสำหรับราคาเขานะครับ MARCOOL นะครับ อ่าสี่สิบหกคูณสี่จุดสี่นะครับ เอฟ เอฟ FFP ที่เรียนขยายตามซูมนะครับราคาก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท หรือว่าเข้าไปรับชมสินค้าของเราที่ร้านนะครับที่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะร้านอ่าเก้าเก้าแคมปิ้งนะฮะสินค้ามีพันเป็นมีเป็นพันรายการเลยนะครับสินค้ามีรับประกันหลังการขายทุกชิ้นเลยนะครับนะครับหรือว่าท่านไหนมีเวลาก็มารับชมสินค้าของเรานะที่ร้านนะร้านเราจะอยู่ที่คลองถมเซ็นเตอร์นะครับนะครับ สำหรับรายละเอียดของ ตัวสินค้านะครับช่องทางในการติดต่อก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ